สวัสดีครับผมนี่ก็ผม Plern Zone นะครับก็อยู่กันในเกม Pokemon Unite นะครับก็เหลืออีก 15 วันนะครับ ก็เส้นทางนะครับการไต่แรงของผมนะครับจาก Hyper Class 3นะเดี๋ยวมาดูกันครับ 15 วันที่เหลือนะครับ ผมจะไปถึง rank ไหนนะเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับเล่นวันหนึ่ง 2-3 ตาเองนะฮะโอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับก็เหมือนเดิมครับอย่างที่ผมบอกก็ผมก็จะวน เล่นตามสายไปเรื่อยๆนะฮะ เมื่อคลิปที่แล้วนะผมเล่น Attacker กับ Defender ไปนะ แบบนี้ครับผมขอเล่นเป็น All-Rounder ก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นไงตามได้ในคลิปนี้ครับผมจะเริ่มก็ฝากกด like ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ จัดไปเลยครับ All-Rounder ที่ผมจะเล่นในวันนี้ครับก็คือ เด็กใหม่นั่นเองนะครับ มารุรินะฮะจัดไปครับพี่น้อง โอเคเซตนี้เลยครับเดี๋ยวเปลี่ยนท่าเป็นน้ำวนเด้อ พอเคลียร์ น้ำวน โอเคปลุกหนีประมาณนี้เลยนะครับผมไป ไอ้ผมขอขึ้นเลนบนได้ไหม เมื่อกี้ลืมบอกเพื่อนอะ นี่ครับ ถ้าโจมตี1ต่อ1นะครับจะติด critical 100% นะครับ ส่วนท่านี้ติด stun ด้วยนะพุ่งชนเนี่ย ส่วนท่าฟองนะครับ กำลังจะได้ท่าฟองท่าฟองจะลด ความเร็วในการที่อยู่ศัตรูลงนะครับช่วงระยะสั้นนะครับ แล้วก็ตามด้วย stun ครับผม critical 100% นะฮะ critical 100% นะครับมาครับกาเบียส โบ นี่คือ passive skill ของเขานะ passive skill ก็คือ critical 100% นะครับอะไรเฮ้ย อะไรวะ เอาดิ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 เฮ้ยงานงอกแล้วโอ้โหดูแม่งอยู่กัน3ตัวเลยไม่ได้มอง โดนนี่ครับโดนนี่ครับไปไหนแล้วครับอิโนมูอิโนมู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้วหนึ่งครับ เอาดิ เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหโดนดังไปแล้วครับ first go ติดคี 100% ครับ ใส่ scope lens มาเพื่อเพิ่ม damage นะเนี่ย เอ้ากดผิด บ้าแล้วกดผิดนะครับ ไปกดเล่น Aqua Tail ซะงั้นนะฮะโอ้โหเวรกรรมนั้น สิ่งถัดไปก็ต้องเป็น ท่า Water Pulse แล้วล่ะ โอ้ยกดผิดจะเล่นสาย น้ำวนซะหน่อยนะฮะ เวรกรรมเวรกรรม ชีวิตหนอ ประเด็นคือผมยังไม่ได้ดังสักแต้มเดียวนะฮะ เออบ้างขอบ้าง <laughs> ให้กูบ้าง ไปไป สายนี้ก็เล่นได้ลองดูเอาโอ้ย มันจะขัดตานิดนึงนะ สำหรับสายนี้ โบดีมาก เอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนลุมอีกแล้วช่วยด้วย ตาย บ้าบอ3-1ดูดิดังไปแค่10กว่าคะแนนตายแล้วตายแล้วตายตายแล้ว เอาดิ เออไปอยู่ไหนมา โอ้เพิ่งเลเวล9เองเหรอเนี่ยตายแล้ว อ่ะได้อยู่นะ ลองดู
Don't give up!
เอาเวรกรรม ดี มันได้งั้นถือว่า ดี โอ้โหใช้ได้ไป ดูดิเพิ่งทำแต้มไปแค่10กว่าคะแนน โอ้ยจัดการคาจิริกาเมะไปแล้วนะครับ อ้าว สวยเลย ดี เอ้าหรือแต้มเดียวเองอ่ะโถ ไปดังเลย ดังเลยเพื่อน เลยไปไปเออ ไปครับ เออไป โอ้สุสีครับไป ไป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  solo rank ครับ ไม่มีทีมนะ
You're in trouble.
ดี ขอบ้างเฮ้ย ให้มีแต้มติดตัวบ้าง ดี อะไรวะเนี่ย เออ สุดยอด ดี ดีแล้วว่าข้างเขานี่หว่าแพ้แล้วยับแล้ว ยับแล้วยับแล้ว โอ้โหสู้ไม่ไหวครับเกมนี้ พ่ายแพ้ไป ดี เออ เฮ้ย สู้ไม่ได้ครับแพ้ เฮ้อ โหได้106นะไม่ไหวจริงๆนะก็อ่ะ step ถัดไปนะครับก่อนจะผมจะกลับมาใช้ออเดอร์ได้ใหม่ก็ต้องอีกหลาย turn เลยนะครับ step ถัดไปนะครับผมก็ต้องใช้ตัว Speedster นะครับเพื่อผ่านด่านนะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม เดี๋ยวลองชวน คนเก่งๆก่อน <laughs> เอาได้เว้ยมาเลย Speedster จ๋า มีตัวเดียวจริงๆ <laughs> โอเค Speedster อ่ะประมาณนี้แหละครับ สายจะเล่นก็คือโวลเซตนะครับ กับปล่อยกระแสไฟฟ้านะครับผมโอเคไปกันเลย item ถือ item ต่อสู้ก็เป็น eject button นะครับ เปลี่ยนเสื้อดีกว่านะฮะ เพราะป่าโลดนะครับผม โอ้โหไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะสำหรับ เซราล่านะ โอเคครับ ติดอัมพาตครับเรียบร้อยไปไหนแล้วจ้าหมาน้อยโอเค เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอะไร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  เวล4แล้วแป๊บเดียวเองครับ ป่ามันได้เวลไวครับ สบเดี๋ยวรอท่าก่อนเดี๋ยวรอท่าก่อนนะฮะโอ้ยโห สวัสดี เยี่ยม เหมือนมันจะเดินช้ามากเลยนะเซราล่าเนี่ย ปึ๊บ เราเรียกว่ามาจากด้านหลังนะครับ เอาไฟช็อตไปเดะชุบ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 อยู่ตรงนี้ เรียบร้อยเวล5แล้วครับ กำลังจะได้ท่าแล้วนะ เข้าไปขวนแหลกครับโอเค ผมว่าด้านบนด้านล่างน่าจะอันตรายนะ ไป เยี่ยม อ๋อ ยอดเยี่ยมเพื่อน มีดูดเลือดด้วยนะ ขอบ้าง เอ้ย รอบนี้กูทันว่ะ โดนไม่ได้ครับรอบนี้ไม่รอดแล้วอีวาพาเลส ขอคืนด้วย ไปไหน ดี สวยครับ ตั้งหลักได้แล้ว เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ ไปก่อน ช็อตไปก่อนช็อตไปก่อน นี่ครับสุดยอด เอาดิ กล่องนี้ขอแล้วกัน เรียบร้อยโอ้โห ดี ดี โอ้จิตฟอร์เซนด้วยนะ ดีครับท่านี้โอเซนี่แรงมากนะฮะ โอเคพอเข้าที่แล้วเข้าที่เข้าทางแล้ว ออกตัวช้านิดนึงนะ เฮ้ยหลับอีกเวรกรรม มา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  ผมแม่งใช้สโตนเอจใส่เราเว้ย เอาเฮ้ยอะไรวะ ไม่ได้มองเลยโอ้โห เกือบตายเมื่อกี้ บ้าบอ ได้อยู่ปึ๊บไป มาแล้ว มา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  มาไป ไป ไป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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโหอะไรวะ โคตรแหลกอะ ได้อยู่ไป โอ้ทำ damage ไม่ค่อยดีเลยนะฮะ ไปครับ จะเอ๋ใครเปล่านั่นไงเจอ โอ้ยเกลียดท่านี้มากเลย เอ้ยมาแล้ว มาแล้วแล้ว โอ้มันชอบทำให้หลับ อ้ายรอด้วย เขาเรียกไปตีเต่าใช่ไหม
The final stretch!
เอ้าเวรกรรม
You're on fire!
ไป ยอดเยี่ยมเพื่อน แอบเลยนิ่งๆ เรียบร้อยครับเก็บ Thunder ได้แล้ว อ้าวยอมแพ้เลยเหรอ
What a goal!
ทันปะเนี่ย ไม่อะ โอ้พอโดนเก็บ Thunder ยอมแพ้เลยอะ เฮ้ย
You win!
โอ้โห <laughs> เอ้ยทำเล่นไปชุดอยู่คนเดียวเนี่ย เหมือนจะไม่มีอะไรนะเราอ่ะก็อ่ะสายถัดไปที่ผมจะเล่นก็คือสาย supporter นะครับตามที่สัญญากันไว้ก็คือ เล่นสายละ1แมตช์นะครับโดยที่ไม่ซ้ำกันนะ โอเคเดี๋ยวจะเป็นไงติดตามได้ในคลิปนี้ครับเหมือนจะเล่นก็ฝากกด like ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วกันเมื่อกี้เล่นป่าชนะมานะครับฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ด้วยนะ ลองดูแล้วกันนะ โอ้ กว่าจะขึ้น elite นะฮะมา จัดไปครับ supporter ที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็คือ ฮูป้า ฮูป้าที่ผมจะเล่นในวันนี้นะครับก็คือฮูป้าสาย Shadow Ball นะครับกับสายใช้ Y นะครับผม ไอเทมถือนี่ ขอเน้นเป็นสายบูเลยแล้วกันนะฮะ Buddy Barrier Score Shield Muscle Band นะครับไอเทมต่อสู้นะครับเป็นปุ่ม หลบหนีหรือ Eject Button นั่นเองนะไป โอ้ทีมผมมี Attacker นะครับ2ตัวป่า1เลยครับ All Rounder ครับ ไปเลยครับผม ขึ้นบน2เราก็ต้องลงล่างใช่ไหม เอาไปลงล่างก็ได้ โอเค ไปเลยเพื่อน เอามาดิมา จิตตานุภาพเลยครับมาถึงก็ติด stun เลยท่านี้ปัง ไอ้ติด slow ขออภัย ถ้า อีกท่าหนึ่งจะติด stun นะครับ ครับ นี่ถ้าทำให้ตกใจก็ติด stun นะครับ เอ้ยเก็บทามุเนะเอ้ยโอ้โหแล้วมาอยู่กับ เฮ้ยแล้วมาอยู่กับดิวรันดอนด้วยโอ้โหบ้าแล้ว ดิวรันดอนนี่ damage โคตรแรง ไปดิ slow motion ไปเฮ้ยดิวรันดอน โดนเฮ้ยมึน น้องดิวมึนแล้วครับน้องดิว ไป โบ๊ะ <laughs> เฮ้ยโอ้โหแม่งตบเรา ฟึบไป กลับมาเติมพลังชีวิตก่อน ไปเอาละครับเซราร่ามาช่วยเรา เฮ้ยเอาดิเอาดิ เฮ้ยงานเข้าแล้ว โอ้โหโดนแล้วครับมาใช้อุบาย แหม ไปครับ ไม่ได้เล่นนานมากนะฮูป้าเนี่ย เฮ้ย ขอหน่อยแล้วกัน นี่ครับ เอ๊ะไป เฮ้ยอยู่นี่ บงเรียบร้อย คิริบงนะครับไป เดินช้าเนาะ เออ ทักปุ๊บเดินไวเลยนะ เฮ้ย อุ้ยนิมเฟียโดนแล้วไปแล้วเพื่อนสวัสดี ไปครับ เฮ้ยโหโดน ไป โอ้โหดิลอนดอนแม่งยิงโคตรไกลอ่ะ กันมันเลยว่ะ ประเด็นคือยังไม่ได้ชูดเลยอ่ะ <laughs> บ้าเอ้ย แต้มอยู่ไหนครับ ไม่รู้จักแต้มเลยอ่ะ ได้แล้วเว้ย เอ้ย เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยขอคืนด้วย ไป ยอดเยี่ยมโอ้โห ได้แต้มกับเขาแล้ว กำลังจะได้ Unite นะครับ โดนครับ โอ้ มาดิลองดูปะล่ะลองดูปะล่ะลองดูปะล่ะ เอาดิเอาดิเอาดิรอดปะล่ะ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 โดนบัฟมาเหรอ โดนดิครับโดนดิครับโดนดิครับรออะไรอ่ะ โดนดิ เฮ้ยโอ้โหเกือบโอ้ยตายแล้วโดนเผาไหม ทันไหม โอเค เฮ้ย ขอเพิ่มเลือดหน่อย โอเค ยอดเยี่ยมเฮ้ยอะไร อะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยแม่งใส่สกอร์ชิล เรียบร้อยมาคนเดียวอย่างนี้ครับ มาคนเดียวก็เสียวหน่อย มาคนเดียวก็เสียวหน่อยจ้า เอ้ายอมแพ้อีกแล้ว โอ้อะไรวะ โอ้โหดู อะไรเนี่ย ยอมแพ้อีกแล้วอ่ะ มีแต่คนยอมแพ้
You win!
35 อ่ะโอเค โอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านชอบก็ฝากกด like กด share กด Subscribe กับช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้าครับผม See you again สวัสดีครับ ฮ่าฮ่า